วิธีรีเซ็ตรหัสผ่าน Facebook เราจะได้รหัสผ่านใหม่มาใช้งานนะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วมากดขีด3ขีดที่มีรูปโปรไฟล์ ต่อไปกดไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่า เสร็จแล้วมากดศูนย์บัญชี และกดไปที่รายละเอียดส่วนตัวเมนูนี้ก่อนนะครับ ต่อไปมากดข้อมูลติดต่อ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับมาเช็คดูว่าอีเมลของเพื่อนในหน้านี้เพื่อนๆยังใช้งานอยู่หรือไม่อีเมลสามารถขอรับรหัส OTP ได้หรือไม่หรือว่าเบอร์โทรสามารถขอรับรหัส OTP ได้หรือไม่ถ้าเพื่อนๆนะครับมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่ยังใช้งานอยู่และสามารถขอรับรหัส OTP ได้เราก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับแต่ถ้าในหน้านี้เพื่อนๆนะครับไม่มีช่องทางที่จะสามารถขอรับรหัส OTP ได้แล้วให้เรามากดเพิ่มผู้ติดต่อใหม่ เสร็จแล้วจะเพิ่มเบอร์โทรหรือว่าจะเพิ่มอีเมลเข้าไปผูกกับบัญชี Facebook ให้มีอย่างน้อยหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถขอรับรหัส OTP ได้ก็สามารถทำได้นะครับถ้าเรามีช่องทางที่สามารถขอรับรหัส OTP ได้แล้วก็ให้เรากดออกหน้านี้ เสร็จแล้วกดย้อนกลับ กดย้อนกลับ และกดไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย เสร็จแล้วกดเปลี่ยนรหัสผ่าน ต่อไปกดเลือกบัญชี Facebook ของเราในหน้านี้ เสร็จแล้วกดลืมรหัสผ่านของคุณใช่ไหม เมื่อมาสู่ในหน้านี้นะครับให้เรามาเลือกช่องทางที่เราสะดวกในการขอรับรหัส OTP จะเลือกไปที่ช่องทางอีเมลก็มากดตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเลือกไปที่เบอร์โทรก็ให้กดส่งรหัสไปทาง SMS ตรงนี้อยู่ที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับจากตัวอย่างนะครับผมเลือกไปที่อีเมลแล้วกันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อ ต่อไปนะครับให้เราเข้าไปเอารหัสในช่องทางที่เราได้เลือกไว้และมาป้อนในช่องนี้ให้ถูกต้องจากตัวอย่างนะครับผมเลือกไปที่อีเมลก็ให้กดพักหน้าจอหน้านี้ไว้ก่อน จากนั้นให้เข้าไปที่อีเมลในมือถือ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่อีเมลที่ผูกกับ Facebook ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเข้ามาที่อีเมลได้แล้วนะครับให้เรากดไปที่ขีด3ขีดทางด้านซ้ายบน ต่อไปกดกล่องจดหมายทั้งหมด และเข้าไปที่อีเมลที่ Facebook ได้ส่งมานะครับ จากนั้นเราจะได้รหัส6ตัวเราก็นำรหัสที่ได้นะครับไปป้อนในแอป Facebook ได้เลยครับจากตัวอย่างนะครับก็ออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วเข้าไปที่แอป Facebook และกดในช่องนี้ เสร็จแล้วก็ป้อนรหัสที่เราได้เข้าไปให้ถูกต้อง โอเคครับเมื่อป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับให้เรากดดำเนินการต่อ เสร็จแล้วจะเข้ามาที่หน้านี้ให้เราตั้งรหัสผ่าน Facebook ใหม่ของเรานะครับเข้าไปในช่องนี้โดยที่เรานะครับไม่ต้องใช้รหัสผ่านเก่าลืมรหัสผ่านก็สามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้นะครับโดยที่รหัสผ่านนะครับแนะนำให้มีความยาวไม่ต่ำกว่า6ตัวจะป้อนเป็นตัวภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขหรือว่าตัวภาษาอังกฤษผสมกับเครื่องหมายวรรคตอนก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆเองเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาดูส่วนนี้นิดนึง ถ้าเรากดติ๊กถูกในส่วนนี้ บัญชี Facebook ของเรานะครับที่ไปล็อกอินค้างไว้ในอุปกรณ์เครื่องอื่น จะถูกสั่งออกจากระบบทั้งหมด ยกเว้นมือถือเครื่องที่เราทำอยู่ตอนนี้ ตรงนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้ครับ โอเคครับ เมื่อทำเสร็จแล้วให้กดถัดไป ต่อไปมันจะเข้ามาที่ Facebook แบบนี้ ก็ให้เรากดออกจาก Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วแนะนำให้ปัดแอป Facebook ออกไปแบบนี้ ปัดออกไปได้เลยครับ จากนั้นก็กลับเข้ามาใช้งาน Facebook ได้เลยครับ โอเคครับ ถ้ากลับเข้ามาใช้งาน Facebook ได้แล้วนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราได้ทำการรีเซ็ตรหัสผ่าน Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีรหัสผ่านใหม่ Facebook มาใช้งานแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้รหัสผ่านใหม่นี้นำไปล็อกอิน Facebook ในอุปกรณ์เครื่องอื่น หรือว่าจะไปใช้งานส่วนต่างๆ ในส่วนของ Facebook ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับลืมรหัสผ่านเก่า และอยากจะได้รหัสผ่านใหม่ Facebook มาใช้งาน ก็สามารถใช้วิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านทำตามคลิปนี้ทีละขั้นตอนได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ